สวัสดีค่ะ พบกับช่องธนภัทรพาบ้านนะคะพี่พี่ขา อี พี นี้เป็น อี พี ที่เจ็ดนะคะ วันนี้น้องมีพระเครื่องพระบ้านนะคะ ราคาแบ่งปันมาฝากพี่ๆกันนะคะ เปิดอยู่ที่ สองร้อย บาททุกรายการ พร้อมจัดส่งฟรีนะคะ พี่ๆขามีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยให้ด้วยนะพี่ๆช่องทางการติดต่อของเรานะคะ ก็เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า หรือพี่ๆจะสามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะพี่ๆนะ เบอร์โทรนี้ได้ทั้งโทรและไลน์เลยนะคะพี่ๆ ศูนย์ หก สี่ สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า นะคะพี่ๆก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ พี่ๆที่เข้ามารับชมทุกๆท่านเลยค่ะ พี่ๆขาน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะพี่ๆนะ สนใจรายการไหนก็อย่าลืมนะพี่ๆราคาจัดโปรให้นะคะ สองร้อย บาทพร้อมจัดส่งฟรีนะ มีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยนะคะพี่ๆรายการที่หนึ่งของเรานะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะพระสมเด็จวัดระฆังค่ะ องค์เก่าๆแบบนี้เลย สองร้อย บาทพร้อมจัดส่งฟรีนะคะพี่ๆสนใจสามารถแอดไลน์เข้ามาขอดูภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ขอบตัดแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการต่อไปนะคะ รายการที่สองค่ะ รายการที่สองเหรียญเหนือดวงหลวงปู่มหาศิลานะคะ เหรียญเหนือดวงหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทปีสองห้าหกสองนะคะ เนื้อสวยๆองค์สวยๆแบบนี้เลย สองร้อย บาทพร้อมจะส่งฟรีนะคะ รายการต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จปกโพเก้าใบหลวงพ่อกวยนะพี่ๆอ่า ประมาณนี้เลยเนื้อผงน้ำมันนะคะก็จะมาพร้อมเลี่ยมนะคะพี่ๆค่อนข้างจะเก่าเลยค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่จอบหลวงพ่อเงินค่ะ จอบหลวงพ่อเงินนะคะ ถ้าหากน้องให้ดูภาพไม่ชัดต้องกราบขออภัยด้วยนะคะพี่ๆนะกับช่องธนภัทรพาบ้านนะคะ ก็ขอฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องหน่อยนะคะพี่ๆรายการต่อไปนะคะ รายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้านะคะ พี่ๆขาก็จะเป็นเหรียญใบโพนะคะ ของหลวงพ่อลีนะคะ หลวงพ่อลีวัดอโศการามนะพี่ๆจังหวัดสมุทรปราการนะคะ มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมพลาสติกกันน้ำสามารถสวมใส่ใช้งานได้เลย รายการที่ห้านะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่หกนะคะ ก็จะเป็นเหรียญรายการที่หกนะคะ ก็จะเป็นเหรียญอ่าพิมพ์สี่เหลี่ยมนะคะ หลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนนะคะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมสามห่วงแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนนะคะ ปี สองสี่เจ็ดศูนย์นะคะมาพร้อมเลี่ยมสามห่วงแบบนี้เลยรายการที่หกนะคะรายการต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะพี่คะรายการที่เจ็ดนะคะก็จะเป็นสมเด็จแหวกม่านนะคะสมเด็จแหวกม่านนะพี่ๆหลวงพ่อกวยนะคะรายการต่อไปรายการที่แปดนะคะก็จะเป็นตะกรุดนะคะของหลวงปู่สุขนะคะตะกรุดหลวงปู่สุขนะพี่ๆอ่ะประมาณนี้เลยเนื้อน่าจะเป็นโลหะนะพี่ๆนะขอคนที่รับได้แล้วก็ขอคนที่รับจริงราคาสองร้อยบาทพร้อมจะส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะรายการต่อไปรายการที่เก้าค่ะก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะเหรียญหลวงพ่อทวดนะพี่ๆปีสองห้าสองศูนย์เนื้อทองแดงรายการต่อไปรายการที่สิบนะคะเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามรายการที่สิบนะคะรายการต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะก็จะเป็นพระสมเด็จนะพี่ๆพระสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ๆนะพิมพ์เส้นได้นะคะองค์เล็กๆแบบนี้สวยๆเลยนะคะก็จะมาพร้อมเลี่ยมพลาสติกน้ำด้วยนะคะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะรายการต่อไปรายการที่สิบสองค่ะพระนางพญาพิมพ์ใหญ่นะคะพระนางพญาเนื้อดินราคาเปิดอยู่ที่สองร้อยบาทพร้อมจะส่งฟรีนะพี่ๆนะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เจ็ดรบกวนพี่ๆที่โทรเข้ามานะคะแจ้งน้องนิดนึงว่าเป็น อี พี ที่เท่าไหร่แล้วก็รายการที่เท่าไหร่ด้วยนะคะรายการต่อไปรายการที่สิบสามนะคะก็จะเป็นเครื่องรางนะพี่ๆด้านในนี้น้องไม่ไม่แน่ใจนะคะก็จะเป็นงานถักลวดด้านในเลยนะคะคุกลักถัก ทุกคุกลักถักเชือกนะคะมาพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะคะพี่ๆปิดทองด้วยนะคะรายการที่สิบสามนะพี่ๆท่านใดที่รู้จักหรือว่าสนใจแล้วก็ถูกใจนะคะก็แอดไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามาได้เลยนะพี่ๆนะ เบอร์โทรศูนย์ หก สี่ สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้าจะเป็นไลน์หรือโทรได้เลยนะพี่ๆใส่ ไอ ดี ไลน์หรือเป็นเบอร์โทรเข้ามาได้เลยนะคะเพื่อขอดูภาพเพิ่มเติมได้นะคะรายการที่สิบสามรายการต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะก็จะเป็นอ่ารูปหล่อนะคะพี่ๆรายการที่สิบสี่ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเจิมนะคะรูปหล่อหลวงพ่อเจิมรุ่นเสาห้านะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมสามห่วงแบบนี้เลยรายการที่สิบสี่นะคะรายการต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะรายการที่สิบห้าเป็นเหรียญท่านพระอาจารย์นำนะคะท่านพระอาจารย์นำวัดดอนศาลาเนื้อทองแดงนะพี่ๆปีสองห้าสองศูนย์นะคะ สวยๆเลยนะพี่ๆนะมาพร้อมเลี่ยมกันน้ำด้วยนะพี่ๆขาสนใจก็สามารถแอดไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามาได้เลยราคาเปิดอยู่ที่สองร้อยบาทพร้อมจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยปิดกี่รายการก็ได้เลยนะพี่ๆสะดวกโอนพร้อมโอนนะคะพี่ๆขาสามารถแจ้งน้องมาได้เลยนะคะรายการต่อไปรายการที่สิบหกค่ะก็จะเป็นพระกิ่งหลวงพ่อโสธรนะคะพระกิ่งหลวงพ่อโสธรองค์เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่ๆราคาสองร้อยบาทพร้อมจัดส่งฟรีนะคะพี่ๆขากับช่องธนภัทรพระบ้านนะฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องหน่อยนะคะพี่ๆรายการต่อไปนะคะรายการที่ สิบเจ็ด นะคะ รายการที่ สิบเจ็ด ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปี สองสี่หกหก นะคะ เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปี สองสี่หกหก ค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่ สองร้อย บาทพร้อมจัดส่งฟรีเช่นกัน องค์สวยๆแบบนี้เลยนะพี่ๆ อย่ารอช้านะคะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ สิบแปด นะคะ รายการที่ สิบแปด เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีค่ะ พระปิดตาหลวงปู่โตนะคะพี่ๆ รายการต่อไปรายการที่ สิบเก้า นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เขียวนะคะ เหรียญหลวงปู่เขียววัดหลงมนนะคะ ปี สองห้าหนึ่งสาม รายการที่ สิบเก้า ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ ยี่สิบ นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหล่อนะคะ หลวงพ่อทานะคะ หล่อโบราณหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะ พี่ๆ รายการที่ ยี่สิบ นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโล หนึ่งเก้า นะพี่ๆ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโลนะคะ ราคา สองร้อย บาทพร้อมจัดส่งฟรี รายการต่อไปรายการที่ ยี่สิบสอง ค่ะ หลวงพ่อทวดนะคะ พิมพ์หลังเตารีดนะคะ หลวงพ่อทวดหลังเตารีดนะพี่ๆ องค์เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ขอคนที่รับได้แล้วก็ขอคนที่รับจริงนะพี่ๆน้องจัดส่งให้ทุกวันทางไปรษณีย์ไทยเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปรายการที่ ยี่สิบสาม เหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะพี่ๆเนื้อทองแดงรมดำนะคะ รายการที่ ยี่สิบสาม รายการต่อไปค่ะ รายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ก็จะเป็นพระศรีวลีนะคะ พระศรีวลีค่ะ เป็นพระเนื้อผงนะพี่ๆรายการที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ รายการต่อไปรายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ หลวงพ่อสุดปี สองห้าสองหนึ่ง นะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ เหรียญอาจจะดูเก่านิดนึงนะคะ พี่ๆ พระเครื่องพระบ้านนะคะ พี่ๆขาขอคนที่รับได้แล้วก็ขอคนที่รับจริงนะคะ พี่ๆก็ขอกราบขอบพระคุณนะที่เข้ามารับชมทุกๆท่านเลยค่ะ น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องธนภัทรพระบ้านด้วยนะคะรายการต่อไปรายการที่ ยี่สิบหก นะคะ ก็จะเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะ พี่ๆเหรียญหนึ่งบาทจุฬาลงกรณ์หลังช้างสามเสียน ราคา สองร้อย บาทจัดโปรให้นะคะ พี่ๆพร้อมจัดส่งฟรีเลยนะคะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ หลวงพ่อกันวัดพญาตนะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้เลยนะพี่ๆนะ สองร้อย บาทพร้อมจัดส่งฟรีนะคะพี่ๆรายการต่อไปรายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ ก็จะเป็นพระหางหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะพี่พระหางหมากเนื้อผงนะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำมาพร้อมลูกอมแบบนี้เลยนะคะ พร้อมเครื่องราง แล้วก็เป็นงานเลี่ยมด้วยนะพี่ๆรายการต่อไปรายการที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ ก็จะเป็นพระรอดบุเงินนะพี่ๆนะ พระรอดนะคะพี่ๆ พระรอดบุเงินนะคะพี่ๆขามาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยรายการต่อไปรายการที่สามสิบนะคะเป็นรูปหล่อโบราณนะพี่ๆน้องไม่ทราบที่นะขายหลวงพ่อเงินนะคะรูปหล่อโบราณนะคะพี่ๆขาเก่าๆแบบนี้เลยนะราคาเปิดอยู่ที่สองร้อยบาทพร้อมจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะพี่ๆปิดกี่รายการก็จัดส่งฟรีเช่นกันนะคะพี่ๆขาสะดวกโอนพร้อมโอนก็จัดมาได้เลยนะคะแจ้งน้องได้เลยนะคะรายการต่อไปค่ะพี่ขารายการที่สามสิบเอ็ดนะคะก็ จะเป็นพระเนื้อผงน้ำมันนะคะของหลวงปู่โตะนะคะพี่ๆหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ มีเส้นเกศาหลวงปู่โตด้วยนะคะพี่ๆขาในองค์นะแล้วก็มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยน้องจัดโปรให้นะคะในราคาสองร้อยบาทพร้อมจัดส่งฟรีนะคะรายการต่อไปรายการที่สามสิบสองก็จะเป็นพระนาคปกเนื้อชินนะคะพระนาคปกเนื้อชินค่ะรายการต่อไปรายการที่สามสิบสามค่ะรายการที่สามสิบสามรูปหล่อโบราณนะคะพี่ๆน้องไม่ทราบที่นะคะพี่ๆขาสำหรับพี่ๆที่ทราบรู้จักสนใจถูกใจนะคะรีบแอดไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆอ่าประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะ รายการที่สามสิบสามนะคะรายการต่อไปรายการที่สามสิบสี่ค่ะรายการที่สามสิบสี่นะคะ ก็จะเป็นพระกิ่งนะพี่ๆพระกิ่งพระ พระยอดธงนะพี่ๆอ่าประมาณนี้เลย เป็นพระกิ่งนะแต่ไม่มีเสียงกิ่งนะคะ องค์เล็กๆนะพี่ๆราคาสองร้อยบาทพร้อมจัดส่งฟรีนะคะ รายการต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะก็จะเป็นพระนางพญานะคะพระนางพญาเนื้อดินค่ะพระนางพญาเนื้อดินค่ะรายการที่สามสิบห้ารายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบหกนะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะพี่ๆรายการที่สามสิบหกนะคะก็จะเป็นเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นะคะพี่ๆก็จะเป็นเหรียญเอ่อ เหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็จะเป็นเหรียญแม่ทัพเรือกู้ชาตินะคะพี่ๆอ่าประมาณนี้เลยเป็นเหรียญสองหน้านะคะ ค่อนข้างจะเก่านิดนึงนะพี่ๆแล้วก็มาพร้อมเลี่ยมสามห่วงแบบนี้เลยนะคะราคาสองร้อยบาทพร้อมจะส่งฟรีนะคะ รายการที่สามสิบหกค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เจ็ดนะคะรายการต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดค่ะ รายการที่สามสิบเจ็ดก็จะเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินค่ะพระซุ้มกอเนื้อดินนะคะ รายการต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะกนกข้างนะคะพระปิดตาหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีนะพี่ๆกนกข้างนะคะ รายการที่สามสิบแปดค่ะ รายการต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะ รายการที่สามสิบเก้าค่ะ พระกิ่งเล็กนะพี่ๆน้องไม่ทราบที่นะคะ แต่ว่าคล้ายๆกิ่งไพลีพินาศนะคะ ไม่แน่ใจนะ ราคาสองร้อยบาทพร้อมจัดส่งฟรีรายการที่สามสิบเก้า รายการต่อไปรายการที่สี่สิบนะคะ เป็นพระปุผนังนะคะ รายการที่สี่สิบค่ะ พระปุผนังนะพี่ๆรายการที่สี่สิบนะคะ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเครื่องรางนะพี่ๆน้องไม่ทราบที่นะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดค่ะ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะคะ รายการที่สี่สิบสองพระล่วงนะพี่ๆพระล่วงหลังรางปืนนะ องค์เก่าๆแบบนี้เลย พระล่วงหลังรางปืนค่ะ รายการที่สี่สิบสองรายการต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบสามนะคะ ก็จะเป็นพระอ่าพระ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 พุทธไม่ไม่ทราบที่นะพี่ๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ได้มาแบบนี้ก็แบ่งปันให้พี่ๆกันแบบนี้เลย ราคาสองร้อยบาทพร้อมจัดส่งฟรีนะพี่ๆต้นทุนมาสูงกว่านี้ก็ให้ในราคานี้เลยนะคะพี่ๆขาสวยๆเลยเก่าๆนะคะ รายการที่สี่สิบสามค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบสี่ค่ะ รายการที่สี่สิบสี่ก็จะเป็นพระคำข้าวนะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำพระเนื้อผงนะคะ มาพร้อมลูกอมพร้อมเครื่องรางนะพี่ๆแล้วก็เป็นเลี่ยมสามห่วงนะคะ รายการที่สี่สิบสี่รายการต่อไปค่ะ รายการที่สี่สิบห้าพระมเหสวนนะคะ พระมเหสวนค่ะ มาพร้อมกรอบแบบนี้เลย ราคาเปิดอยู่ที่สองร้อยบาทพร้อมจัดส่งฟรีค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สี่สิบหกนะคะ รายการที่สี่สิบหกเหรียญหลวงพ่อเพชรนะคะ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อเพชรหลังยันนะคะ รายการที่สี่สิบหกค่ะ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะคะ เหรียญหลวงพ่อแช่มค่ะ รายการที่สี่สิบเจ็ดรายการต่อไปรายการที่สี่สิบแปดค่ะ พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ พระสมเด็จวัดระฆังค่ะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเก้านะคะ รายการที่สี่สิบเก้าพี่ๆเป็นอ่าเต่านะคะพญาเต่าเรือนนะคะ รายการที่สี่สิบเก้าราคาเปิดอยู่ที่สองร้อยบาทพร้อมจัดส่งฟรีนะคะ รายการต่อไปรายการที่ห้าสิบขออนุญาตปิดที่รายการที่ห้าสิบเป็นรายการสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นรูปหล่อนาคปกหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นรูปหล่อโบราณนาคปกหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆสามารถสวมใส่ใช้งานได้เลย ราคาเปิดอยู่ที่สองร้อยบาทพร้อมจัดส่งฟรีนะคะ ช่องธนภัทรพระบ้านนะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณนะพี่ๆที่เข้ามารับชมทุกทุกท่านเลยค่ะ น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ สนใจรายการไหนแอดไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ หก สี่ สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า นะพี่ๆสามารถแอดไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามาได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆขา เก็บเงินปลายทางทั่วไทยไม่บวกเพิ่มนะพี่ๆ อี พี นี้จะส่งให้ฟรี สองร้อย บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆนะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่ๆแล้วเรามาพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ ขอกราบ ขอบพระคุณพี่ๆนะคะ ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ